สมมติเรามีสามเหลี่ยมมุมฉากอยู่รูปหนึ่งแบบนี้นะครับ เราจะสามารถสร้างครึ่งวงกลมล้อมรอบมันได้ โดยต้องมีด้านนี้ด้านตรงข้ามมุมฉากเป็นเส้นผ่าศูนย์กลางนะครับ แล้วเราจะสามารถสร้างครึ่งวงกลมเนี่ยนะครับ ครอบมันเข้าไปได้
Ultimate Math New Version สุดยอดคอร์สสอบเข้ามหาวิทยาลัย
สวัสดีครับน้องๆครับวันนี้กลับมาพบกับพี่ก๊อฟอีกครั้งนะครับกับรายการติวคณิตให้ติด TCAS นะครับและในวันนี้เราจะยังอยู่กันในบทหลักการนับเบื้องต้นและความน่าจะเป็นนะครับและโจทย์ในวันนี้ที่พี่เตรียมมาจะเป็นโจทย์ประยุกต์ความน่าจะเป็นกับเรขาคณิตนะครับถ้าพร้อมแล้วเราไปดูโจทย์กันเลยครับ โจทย์กำหนด ABC เป็นรูปสามเหลี่ยมครับมี AB ยาว 6 หน่วย BC ยาว 8 หน่วย แล้วก็ AC ยาว 10 หน่วย ต่อมาลากเส้นตรงจากจุด B มายังด้าน AC แบบสุ่ม ความน่าจะเป็นที่เส้นที่ลากได้จะสั้นกว่าเส้นมัธยฐานที่ลากจากจุด B มายัง AC เนี่ยมีค่าเท่ากับช้อยใดต่อไปนี้นะครับ อ่านโจทย์จบแล้วเริ่มจากการสเก็ตรูปขึ้นมาดูก่อนเลยวาดรูปสามเหลี่ยม ABC ตามโจทย์กำหนดมาก่อนเลยครับ ก็คือยาว 6 หน่วย 8 หน่วย แล้วก็ 10 หน่วยตามลำดับนะครับสเก็ตคร่าวๆนะครับ นี่คือจุด A นะครับ B แล้วก็ C นะครับ ใส่ความยาว 6 หน่วย 8 หน่วย 10 หน่วยนะครับ AB ยาว 6 BC ยาว 8 นะครับ แล้วก็ AC ตัวนี้ยาว 10 พอเติมความยาวเสร็จปุ๊บ แอบเติมเพิ่มเลยนะครับ จากความรู้เดิมมุม B ตรงนี้เป็นมุมฉากแน่นอน เพราะ 6 กำลัง 2 บวก 8 กำลัง 2 มันเป็น 10 กำลัง 2 พอดีนะครับ สอดคล้องกับพีทาโกรัสนะครับ แอบเติมไว้ก่อนเลยนี่คือมุมฉากแน่ๆ ต่อมาสิ่งที่โจทย์ทำก็คือเขาลากเส้นตรงจากจุด B ครับ ก็คือจุดยอดตรงนี้มายังด้าน AC ข้างล่างเนี่ยแบบสุ่มนะครับ ก็คือลากจาก B มายัง AC นะครับ เช่นอาจจะลากเส้นนี้แบบสุ่มสุ่มเส้นนี้ เส้นนี้ก็ได้ เส้นนี้ก็ได้ เส้นนี้ก็ได้นะครับเนี่ยลากแบบสุ่มเนี่ยลากได้มากมายหลายเส้นเลยนะครับ แล้วสิ่งที่โจทย์ถามคือความน่าจะเป็นที่เส้นเหล่านี้ที่ลากแบบสุ่มจากจุด B ลงมาเนี่ยจะสั้นกว่าเส้นมัธยฐานเนี่ยที่ลากจาก B มา AC เหมือนกันเนี่ยค่าความน่าจะเป็นมีค่าตรงกับข้อไหน เริ่มมองเห็นภาพของโจทย์นะครับ ทีนี้เราจะหาได้ไงล่ะ อันดับแรกก็ต้องไปหาไอ้เส้นมัธยฐานก่อน เพื่อเป็นหลักอ้างอิงก่อนว่าเส้นแบบสุ่มที่ลากเนี่ยจะต้องสั้นกว่าเส้นนั้นนะครับงั้นเราเริ่มต้นจากการหาเส้นมัธยฐานกันนะครับ ขออนุญาตเคลียร์ไอ้เส้นที่ลากแบบสุ่มให้ดูเมื่อกี้ก่อนนะ รูปจะได้โล่งๆนะครับ เริ่มต้นหาเส้นมัธยฐานกันครับ มัธยฐานก็คือเส้นตรงที่ลากจากจุดยอด B ตัวนี้มาแบ่งครึ่งด้าน AC ตรงนี้นะครับเขาเรียกเส้นมัธยฐาน ถ้างั้นเราก็หาจุดกึ่งกลาง AC กันคร่าวๆประมาณจุดนี้นะ พี่ก๊อฟเรียกว่าจุด D จุดกึ่งกลางฐานตัวนี้นะครับ แปลว่า AC ถูกแบ่งครึ่ง ก็จะเหลือส่วนละ 5 หน่วย AD ก็ 5 DC ก็ 5 หน่วย แบ่งครึ่งเรียบร้อยนะครับ จากนั้นก็ลากเชื่อมลงมาเนี่ยลาก BD ลงมา ก็จะได้เส้นมัธยฐานมารอละ จากนั้นพี่ถามว่าเส้นมาตรฐานตัวนี้น้องหาความยาวให้พี่ได้ไหมครับว่า BD ยาวเท่าไหร่ หลายคนจำได้ก็หาได้บางคนลืมไปแล้วว่าพี่เรขาคณิตม.3 หนูคืนคุณครูหมดแล้วไม่เป็นไรวันนี้เดี๋ยวพี่ก๊อฟยินดีทวนให้เผื่อนำไปใช้ในห้องสอบได้อีกนะครับความรู้ที่จะนำมาช่วยในการหามาตรฐานตัวนี้ก็คือเรื่องวงกลมสมัยม.3 บางคนบอกอุ้ยโจทย์ไม่เห็นพูดถึงวงกลมเลยแต่เราใช้วงกลมมาช่วยได้นะครับเนี่ยเดี๋ยวพี่ก๊อฟทวนให้นะครับยังจำความรู้เรื่องวงกลมสมัยม.3 ได้บ้างไหมเอ่ย ที่เขาบอกว่าถ้าเรามีวงกลมอยู่หนึ่งวงอย่างเงี้ยนะครับแล้วมีเส้นผ่าศูนย์กลางนะครับ นี่คือเส้นผ่าศูนย์กลางนี่คือจุดศูนย์กลางนะครับ แล้วพี่สร้างมุมตรงนี้ ปึ๊บนี่วิ่งมานี่ปึ๊บวิ่งมานี่ ตอบพี่ได้ไหมว่ามุมนี้กลางกี่องศา90เก่งมากมุมนี้จะเป็นมุมฉากครับ90ถามใหม่ถ้าวิ่งมาเนี่ยตืด ตืดมุมนี้กลางเท่าไหร่90เหมือนกันเนี่ยหลายคนเริ่มคุ้นๆรูปแล้วนะอ้าววิ่งมานี่อีกมุมนึงอ่ะมุมนี้ ก็90ด้วย นะจากความรู้ม.ต้นไงจำได้อันนี้เรียกว่ามุมในครึ่งวงกลม นะครับมุมพวกนี้จะเป็นมุมฉากหมดเลย นะครับก็คือมันจะมีเส้นผ่าศูนย์กลางเนี่ยเป็นด้านตรงข้ามมุมฉาก เห็นไหมแล้วมุมที่อยู่บนส่วนโค้งตัวนี้จะเป็นมุม90หมดเลยเขาเรียกมุมในครึ่งวงกลมเป็นมุมฉากนะครับทีนี้ในวันนี้เราใช้บทกลับของมันนะครับบทกลับของมันคืออย่างนี้ในกรณีที่เรามีสามเหลี่ยมมุมฉากก่อน เช่นอย่างนี้ปึ๊บนี่ ปึ๊บอย่างนี้นี่ สมมติเรามีสามเหลี่ยมมุมฉากอยู่รูปหนึ่งแบบนี้นะครับเราจะสามารถสร้างครึ่งวงกลมล้อมรอบมันได้โดยต้องมีด้านนี้ด้านตรงข้ามมุมฉากเป็นเส้นผ่าศูนย์กลางนะครับแล้วเราจะสามารถสร้างครึ่งวงกลมเนี่ยนะครับครอบมันเข้าไปได้อย่างเงี้ย เส้นนี้จะเป็นเส้นผ่าศูนย์กลางเห็นไหมแล้วก็สร้างครึ่งวงกลมครอบได้ ปุ๊บ หรือใครจะสร้างแบบเต็มวงเลยก็ได้นะอย่างนี้ ก็ได้เหมือนกัน นะฮะอันนี้เขาเรียกบทกลับนะครับลองวาดสามเหลี่ยมมุมฉากอีกสักรูปก็ได้เช่นอย่างนี้อาจจะวางตัวแบบนี้ก็ได้นะ มุมฉากอยู่ตรงนี้ ถ้ามุมฉากอยู่ตรงนี้เส้นนี้จะเป็นเส้นผ่าศูนย์กลาง เห็นไหมแล้วเราจะสร้างครึ่งวงกลมครอบตรงนี้ได้ แล้วก็จะต่อให้เต็มวงก็ได้ไม่ว่ากัน เริ่มเห็นภาพนะครับเนี่ยเราจะนำความรู้มอต้นตรงนี้มาหาความยาวเส้นมัธยฐานเมื่อกี้ได้แล้วนะครับนี่รูปนี้ เห็นไหมทุกคนเห็นเลยไหม มุมฉากเห็นไหม ด้านนี้ก็จะทำหน้าที่เป็นเส้นผ่าศูนย์กลางแล้วดีเป็นจุดกึ่งกลางพอดีก็คือจุดศูนย์กลางพอดีเลยเห็นไหมครับเนี่ย นี่ด็อกตัวนี้จะเหมือนจุดศูนย์กลางพอดีเลยแปลว่าเราจะสามารถสร้างครึ่งวงกลมครอบประมาณนี้ได้ขออนุญาตใช้เส้นปะนะครับ จะได้ไม่รกตามาก บางคนถามนี่กลมมั้ยเหรอคะช่วยดูให้มันกลมกันแล้วกันนะครับนี่คือครึ่งวงกลมที่สร้างครอบเข้ามาได้ถ้าเราสร้างครึ่งวงกลมครอบแบบนี้ชัดเลย D เป็นจุดศูนย์กลาง DB ตัวนี้ ยาวเท่าไหร่ครับ5หน่วยเก่งมากเพราะ DB ตัวนี้ จะยาวเท่ากับ DA และก็เท่ากับ DC ด้วย เพราะมันคือรัศมีของครึ่งวงกลมที่เราสร้างเมื่อกี้เลย นะเพราะเราจะหาความยาวของเส้นมาตรฐานได้แล้วก็คือยาว5หน่วย นะครับเนี่ยมาเป็นเส้นอ้างอิงได้แล้วนะครับทีนี้สิ่งที่โจทย์ต้องการก็คือเมื่อกี้ที่เขาลากเส้นตรงจาก B ลากแบบสุ่มลงมาเนี่ยหลายๆเส้นที่พี่ลากให้ดูเนี่ย มันจะสั้นกว่าเส้นมาตรฐานเส้นนี้ค่าความน่าจะเป็นมีค่าเท่าไหร่ ทีนี้เราก็ต้องหาให้เจอก่อนว่าลากยังไงให้มันสั้นกว่า BD ที่ยาว5หน่วยตัวนี้ เพื่อชี้นำเดี๋ยวพี่จะลากแล้วน้องตอบพี่ว่ายาวกว่า BD หรือสั้นกว่า BD นะครับ อย่าเพิ่งตอบนะพี่ยังไม่ได้ลากนะครับพี่ลากให้ดูนะพี่ลากเส้นนี้ สมมติลากมาตรงนี้ลากมาทางขวาเนี่ยนะครับของเส้นมาตรฐานเนี่ยน้องว่ายาวกว่าหรือสั้นกว่า BD ยาวกว่านี่ทุกคนดูออกง่ายๆเนาะเนี่ย ยาวกว่าแน่ๆอ่ะลองลากอีกนิดนึงนี้ ขยับไปทางขวาอีกนิด ยาวกว่า BD หรือสั้นกว่า BD ครับนี่ลากมาทางขวาตรงนี้ ยาวกว่าเดิมด้วยแหละถูกไหมครับสังเกตเลยว่าถ้า BD เป็นหลักแบบนี้นะครับน้องยิ่งลากมาทางขวาเนี่ยลากมาทางขวาแบบนี้ลากมาลากมาเนี่ยมันจะยาวกว่า BD แน่ๆและยาวขึ้นเรื่อยๆด้วย เห็นไหมคะถ้างั้นถามใหม่เมื่อกี้ลากมาทางขวานะขอลากไปทางซ้ายมั่งขยับจาก D มาทางซ้ายมั่ง ลากเส้นนี้ น้องว่าเส้นนี้ยาวกว่าหรือสั้นกว่า BD สั้นกว่าเนี่ยจะเริ่มเห็นแล้วว่าถ้าขยับมาทางขวาแบบนี้ เนี่ยขยับจุดเนี่ยจาก D มาทางขวาเนี่ยมันจะยาวกว่าถ้าขยับไปทางซ้ายเนี่ยมันจะสั้นกว่า BD นะครับทีนี้แล้วขอบเขตมันอยู่ตรงไหนล่ะที่ยังสั้นกว่า BD นะคะต้องหาให้เจอก่อนวิธีการหาขอบเขตว่าลากไปถึงจุดไหนถึงยังสั้นกว่า BD เนี่ยนะครับเราจะใช้การสมมาตรเข้าช่วยนะครับหาขอบเขตให้เจอก่อนว่าไปถึงตรงไหนที่ยังสั้นกว่า BD ทางขวาเราจบนะทางขวามันยาวกว่าแน่ๆทางซ้ายต้องดูว่าถึงตรงไหนนะครับอ้าวช่วยกันนะครับ ขออนุญาตลบความรกรุงรังออกนิดนึงนะครับใช้ความสมมาตรเข้าช่วยนะครับ พี่ลากเส้น BE ก็แล้วกัน ให้สมมาตรกับ BD นะแล้วก็ยาว5หน่วยเท่ากัน BED จะกลายเป็นสามเหลี่ยมหน้าจั่ว นะแสดงว่าชัดเลยเมื่อกี้ที่ลากมาตรงนี้สั้นกว่าสั้นกว่าสั้นกว่าแต่ได้แค่จุด E นะ พอลากมาถึงตรงนี้5หน่วยละถ้าเลยไปอีกจะยาวกว่าละ พอเห็นชัดเส้นนี้ก็ยาว6แล้วเห็นไหมยาวกว่า5หน่วยแน่ๆเพราะขอบเขตที่ลากแล้วสั้นกว่ามาตรฐานก็คือช่วง ED ตรงนี้ แค่นั้นเองถ้านอกช่วงตรงนี้จะยาวกว่าละ เริ่มเห็นนะครับเพราะฉะนั้นเป้าหมายเราก็คือไอ้ความยาว ED ตรงนี้นี่แหละ เรามาช่วยกันหานะครับ หาจากพีทาโกรัสนั่นแหละนะครับ แต่ต้องลากอีกหนึ่งเส้นมาช่วยก่อนนะครับ ก็คือลากความสูงของสามเหลี่ยม BED นี่ลากให้ตั้งฉากนะครับ มาตั้งฉากที่จุด F หาความยาว EF ก่อนเลยนะครับ แล้วจะได้ไปเข้าพีทาโกรัสต่อ EF จะหาจากพื้นที่นะครับ ง่ายสุดเลย หาจากพื้นที่สามเหลี่ยม ABC แล้วก็อ้างเลยว่าจาก พื้นที่สามเหลี่ยม ABC นะครับ สามเหลี่ยม ABC เป็นสามเหลี่ยมมุมฉาก น้องสามารถหาพื้นที่ได้หลายแบบเลยนะครับ ในที่นี้ใช้ 2 แบบก็พอ ก็คือแบบที่ 1 พี่ก๊อฟใช้ AC เป็นฐาน ใช้ BF เป็นสูงนะครับ1ส่วน2คูณฐานคูณสูง ก็1ส่วน2คูณ AC แล้วก็คูณกับ BF หรืออาจจะใช้เศษ1ส่วน2คูณฐานคูณสูงแนวนี้ก็ได้ หรือใครเคยท่องว่า1ส่วน2คูณด้านประกอบมุมฉากก็ได้เหมือนกันนะครับ ก็คืออาจจะหาพื้นที่จาก1ส่วน2คูณกับ AB คูณกับ BC ก็ได้เช่นกัน จากนั้น2ตัวนี้คือพื้นที่สามเหลี่ยม ABC ทั้งคู่นะครับ1ส่วน2ตัดได้ครับ ตัดเลย ที่เหลือมาแทนค่ากันครับ AC ยาว 10 หน่วย BF อยากได้อยู่ครับ ขวามือ AB ยาว 6 นะครับ BC ยาว 8 เราจะแก้ BF ได้ก่อนเลยครับ BF ออกมา 6 8 48 นะครับ จะได้ 48 ส่วน 10 ตัดอีกเล็กน้อยจะได้ 24 ส่วน 5 มารอแล้วครับ นี่คือความยาว BF ขออนุญาตเลื่อนขึ้นไปนะ พอเราได้ BF ละ 24 ส่วน 5 เราจะหา FD หรือ EF ก็ได้ตัวใดตัวหนึ่งได้ละ จากพีทาโกรัสนะครับ ขอหา FD ก็แล้วกันนะครับ ยกสามเหลี่ยม BFD ลงมาช่วย ขอวาดรูปใหม่เลยนะ จะได้เห็นภาพชัดๆนะครับ นี่ครับก็อ้างเลยจากสามเหลี่ยม BFD นะครับ BFD วาดให้ จะได้เห็นชัดๆนะครับปึ๊บ นี่คือ B F D อย่างนี้ใส่ความยาว BF เพิ่งหามาเลยนะครับ24ส่วน5ใส่ให้เลยจ้า24ส่วน5นะครับ BD นะครับ BD คือเส้นมัธยฐานที่เราหามาแล้วยาว 5 ครับ FD หาได้ไหม ได้ ตรงนี้ก็ใช้พีทาโกรัสเลยนะครับ ถ้าหาตรงๆนะครับ FD ก็เข้าสูตรเลยครับ FD ก็คือเอา 5กำลัง2ลบด้วย24ส่วน5ยกกำลัง2แล้วก็ถอดรูท เห็นไหมด้านนี้กำลังสองลบด้านนี้กำลังสองแล้วก็ถอดรูทนี่คือหาแบบตรงไปตรงมาเลยแบบแทนค่าสูตรเลยนะครับแต่ตัวเลขมันจะคิดยากนิดนึงเลขมันจะเยอะหน่อยนะครับถ้าใครจำชุดของพีทาโกรัสที่เคยท่องได้นอกจาก3 4 5แล้วเนี่ยนะครับทุกคนจะหาด้านนี้จากการท่องจำก็ได้มาบอกท่องไงล่ะพี่24ส่วน5กับ5ไม่เคยท่องนะแบบนี้ไม่เคยท่องแน่ๆแต่ถ้าพี่ก๊อฟแนะนิดนึง น้องเปลี่ยน5ตัวนี้ให้เป็นเศษส่วนเหมือนตัวนี้ได้ไหม ได้เนี่ยพอเปลี่ยนตัวนี้เป็นเศษส่วนหลายคนจะร้องอ๋อเลยเนี่ย5ตัวนี้ก็คือ25ส่วน5ครับ เห็นไหมพวกนี้ก็เป็นทริคในการใช้พีทาโกรัสได้แล้วเห็นไหมเปลี่ยน5เป็น25ส่วน5หลายคนจะร้องอ๋อแล้วเพราะถ้าพี่ปิดส่วน5ไปเนี่ย24กับ25อีกด้านหนึ่งจะหาได้เลยถูกไหมก็คือ7เพราะเราเคยท่อง7 24 25ใช่ไหมครับแต่พอเรามี5เป็นตัวส่วนก็ใส่ตัวส่วนตลอด FD ก็เลยยาว7ส่วน5เห็นป่ะนี่คือจากการท่องชุดของพีทาโกรัสสมัยม.ต้นนะครับเนี่ยเพราะเราเคยท่อง7 24 25แล้วเราก็นำ5หารตลอดทุกด้านก็จะได้แล้วว่า FD ยาว7ส่วน5นะครับถ้าใครไม่เชื่อพี่ลองไปกระจายกำลังสองคิดเลขก็ได้นะครับคำตอบจะได้7ส่วน5เท่ากัน นะฮะพอเราได้ FD เป็น7ส่วน5ความยาว ED เราก็จะหาได้แล้วครับ ED คือ2เท่าของ FD มันก็คือ2คูณกับ7ส่วน5คำตอบก็คือ14ส่วน5นั่นเอง ได้แล้วความยาว ED ครับที่เราต้องการ14ส่วน5แล้วเดี๋ยวเราจะนำความยาว ED ตัวนี้แหละครับไปคำนวณความน่าจะเป็นตอนจบได้ละ ความน่าจะเป็นในข้อนี้ที่โจทย์อยากได้ นะครับก็คือความน่าเป็นที่ลากเส้นตรงจาก B เนี่ยมายัง AC แบบสุ่มแล้วเนี่ยสั้นกว่าเส้นมัธยฐานก็คือสั้นกว่า5หน่วยนะครับเมื่อกี้พี่ก๊อฟอธิบายขอบเขตหมดแล้วว่าถ้าน้องอยากลากให้สั้นกว่า5หน่วยน้องก็ต้องลากจาก B ลงมา บริเวณ ED เนี่ยถ้าน้องลากมาแถวๆเนี้ยก็จะสั้นกว่า5หน่วย เห็นนิ้วพี่ไหมฮะแต่ถ้าน้องลากเลย D ไปเนี่ยเลย D มาทางขวา จะยาวกว่า5ละหรือเลยจุด E ไปทางซ้าย ก็ยาวกว่า5เหมือนกันนะฮะเพราะฉะนั้นขอบเขตที่ชี้แนะหรือชี้นำเลยว่าลากแล้วจะยาวกว่าหรือสั้นกว่า5ก็คือบริเวณตรงนี้นะครับว่าถ้าลากตรงนี้ลากมายังบริเวณนี้ก็สั้นกว่า5นอกเหนือจากนี้ก็จะยาวกว่า5นะครับเพราะฉะนั้นเราจะหาความน่าเป็นจากส่วนนี้แหละครับ sample space คือ AC เต็มเส้นเลยครับลากไปตรงไหนก็ได้แต่ event หรือเหตุการณ์ที่ต้องการให้สั้นกว่า5ก็คือต้องลากมาบริเวณ ED เท่านั้น นะครับ แล้วเราก็ใช้ความยาว ED กับ AC เป็นตัวคำนวณได้เลยครับ ED หามาแล้วยาว14ส่วน5 AC ทั้งเส้นยาว10หน่วย ตัดกันแล้วจะได้7ส่วน25ครับ เห็นไหมก็ถือว่าเป็นโจทย์ที่สวยงามข้อหนึ่งเลย ขึ้นไปกา choice ก่อนเลยครับคำตอบก็คือ choice ข้อที่4เห็นไหมฮะเก็บคะแนนนะครับถือเป็นโจทย์งดงามข้อหนึ่งเลยที่สามารถนำเอาเรื่องความน่าจะเป็นเนี่ยมาประยุกต์กับเรขาคณิตของมอต้นได้นะครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับโจทย์ประยุกต์ความน่าจะเป็นกับเรขาคณิตในวันนี้นะครับ และบอกได้เลยว่าโจทย์เด็ดๆแบบนี้ยังมีอีกเยอะแยะมากมายเลยนะครับกับรายการติวคณิตให้ติด TCAS นะครับเพราะน้องๆอย่าลืมติดตาม EP ต่อๆไปด้วยนะครับสำหรับวันนี้พี่ก๊อฟลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
คือเนื้อหาครอบคลุมมากค่ะ เรียนคอร์สนี้แล้วสามารถไปสอบได้เลยค่ะ
Ultimate Math New Version for TCAS 66 เรียบเรียงและบันทึกการสอนใหม่ทั้งหมดสำหรับเตรียมตัวสอบคณิตศาสตร์ประยุกต์ TCAS ระบบใหม่ เนื้อหากระชับ เน้นจุดสำคัญ ครอบคลุมทั้งคณิตศาสตร์พื้นฐานและคณิตศาสตร์เพิ่มเติม อัปเดตข้อสอบถึงปีล่าสุด และติวเก็งข้อสอบคณิตศาสตร์ประยุกต์ตลอดปี 65 เหมาะสำหรับเด็ก 66 เป็นต้นไป สมัครวันนี้ รับฟรีสิทธิ์ทดลองสอบ WePretest for TCAS 66 สมัครเลยที่ webythebrain.com และที่วีทุกสาขา